สำหรับใครที่ต้องการ wristband MR.CHAT นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปที่ MG Shop เพราะตอนนี้ทาง MG Shop ได้ลดราคาสินค้าทุกอย่างต้อนรับเปิดเทอมจากราคา wristband จากปกติ 300 บาทลดเหลือ และสำหรับใครที่ซื้อ wristband MR.CHAT ไปแล้ว หรือสินค้าต่างๆใน MG Shop ก็รับส่วนลด 50 บาทฟรี อย่าลืมรีบเข้ามาซื้อกันด้วยนะครับ เพราะว่า ตามนั้นครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's แล้วกูทำเสียงอย่างนี้ทำไมครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมผีครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ามีคนเรียกร้องกันมาเยอะเลย พี่แฮปพี่แฮปเล่นเกมผีนี่ครับพี่แฮปพี่แฮปเล่น Five Nights at Freddy's ครับโอเคครับแล้วกูก็จะสนองกิเลสนะฮะกิเลสของคนดูเลย <laughs> ไปเล่นกันเลยผม มาเล่นกันเลย ซึ่งผมก็ <laughs> จำระบบของเกมนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับโอเค อย่างงี้อย่างงี้อ่ะฮะ ไปตรงนี้ครับ ส่วนระบบของเกมนี้มันจะมีแบบตัวผีหน้าตาโง่ๆนะครับ มันจะมีแบบหมูหมากาไก่นะครับที่แบบหน้าตาไม่เหมือนผีเลยครับ มันจะเหมือนแบบพวกแบบหมูหมากาไก่เงี้ยอ่ะโอเคท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขอเรียนรู้แป๊บนึงนะ ตรงนี้ปิดประตู ตรงนี้ปิดประตูโอเค ทุกตัว ไม่รอ มันไม่กล้ามาหาหรอกครับ เพราะว่ามันกลัวนะครับท่านผู้ชมครับปอดปอดปอดโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้ามาเปล่ากล้ามาเปล่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมแบบเล่นเกมนี้ไม่เคยผ่านเลยเว้ย ตอนนี้แหละผมว่ามันจะผ่านให้ได้ครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งเกมนี้นะครับเขาบอกว่าห้ามอยู่เฉยๆครับท่านผู้ชมครับ ห้ามอยู่เฉยๆเลย ปิด เปิด ปิด เปิด เปิด เอาโอเค คือผมก็งงอยู่อย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับไอตัวที่เราเล่นน่ะ คือทำไมมึงไม่ปิดประตูแล้วล็อกก่อนนะวะเนี่ยมึงเปิดประตูค้างไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้โหผีมันก็เข้ามาได้ดิแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับคือปิดไฟนอนนะครับ ซึ่งทำไมเด็กคนนี้แบบไม่ปิดไฟนอนวะแหม นี่ <laughs> กูบ่นทำไมวะช่างแม่งเถอะมา แหมเปิดไฟเทคเลยเรียกผีจับไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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  นี่กูเล่นเฮี้ยเนี่ยช่างแม่งเถอะมา ไอ้เหี้ยคือไปมาเริ่มเสียวอ่ะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไอ้ทุบทุบทุบรีบผ่าน ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเครอด โอ้ยรู้สึกใจเริ่มเต้นแล้วว่ะพอโอ้โหตี 2แล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะครับเพราะว่าหน้าจอมันเป็นเหี้ยไม่รู้ครับแง่ไมค์กูช่วงนี้แปลกๆเลยนะครับแหมทั้งไมค์ทั้งคอมนี่เริ่มรวนแล้วนะฮะ <laughs> จะพังแหละไม่พังแหละเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ยมีใครอยู่ไหมเฮ้ยพ่อตายโอเคครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แหมลองดูด้านหลังดิ โอเครอด ตอนนี้ก็ตี 2แล้ว เรายังไม่เห็นวิแววของผีนะครับท่านผู้ชมครับจะรอดป่าวะนี่ก็ตี 2อยู่นะ มันยังไม่มาเหรอวะ โอเคตอนนี้ก็ยังตี 2อยู่นะครับซึ่ง คือเด็กที่นี่มันไม่หลับไม่นอนเลยคือมึงคึกเหรอฮะมึงดูกัญชามาเลยไม่หลับไม่นอน เอาแล้วไงกูว่าเริ่มแล้วกูว่ามันเริ่มแล้วล่ะ กูว่ามันเริ่มออกลงแล้วล่ะ ไปดิอย่าอยู่เฉยกูว่าอย่าอยู่เฉยแล้วใครทักเอารวมคนคนเหงา2017อะไรวะเนี่ยรวมคนเหงา2017ด้วยนะครับแหม อันนึงหันไงวะแค่ โอ้ เก็บตัวก่อน อันเด็ด